สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ใบเตยอาสยามรัดคิวไปคลิปหนึ่งนะครับ ก็กลับมาสู่ เสี่ยแป้งนาโหนดนะครับ ตอนแรกผมก็จะพูดว่าไอ้แป้ง จะพูดว่า ไอ้เสี่ยแป้ง คือตอนนี้ไม่ค่อยกล้าพูดแล้วล่ะครับ เพราะว่า เสี่ยแป้งมันยังมีชีวิตอยู่ แล้วมาฟังผมพูด ผมกลัวมันจะส่งคนมากระทืบผมนะครับผมก็เลยพูดกับคือเขาดีๆหน่อยละกันนะครับ มันก็กลัวเหมือนกันนะไอ้นี่มันไม่ได้ธรรมดาเลย จริงๆครับมันเป็น ผมว่ามันใจถึงอะนะ ก็คือว่ามีคลิปออกมา มันเหมือนกับ อะไรวะ เหมือนกับไอ้แถวอาหรับอะ เหมือน กับพวกก่อการร้ายอะไรเงี้ยที่มันออกมาทำคลิปอ่ะแล้วก็พูดถึงชาวโลกอ่ะ ไอเสี่ยแป้งนาโหนดก็ออก มาทำคลิปนะ ก็มาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยคราวนี้ก็ซวยกันเป็นแถวแหละไม่ว่าจะเป็นอัยการไม่ว่าจะเป็นไอ้จ่านู่นดาบนี่ไม่ว่าคนที่จะเกี่ยวข้องทั้งหลายเขาออกมาแฉเลย แล้ว ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องจริง เอาจริงคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ก็ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่ข่าวออกมาต่างๆแม่งมั่วทั้งนั้นเลย มั่วทุกชิ้น แม้แต่ตำรวจออกมาพูดว่า มีติดต่อมาขอ ประกันตัวไม่ขอประกันตัวขอมอบตัว แม่งก็มั่ว บอกว่า ถ้ามอบตัวแล้ว ห้ามวิสามัญ ห้าม ลงโทษคนที่ช่วยมันไอ้นี่ก็มั่ว มั่วทั้งสิ้นเลยแม่งการเต้าข่าวการเฟกดิวทั้งนั้นเลยแต่งเป็นนิยายละครไปเลยแล้วหมดไปประมาณ10 กว่าล้านแล้วนะ งานนี้10 กว่าล้านนะเงินที่ไปลำล่า ไอ้เสี่ยแป้งนาโหนดเนี่ยแล้วก็จับตัวไม่ได้อะ กองกำลังนี่เป็นร้อยหลายร้อยคนนะหน่วยหนุมานหน่วยทศกัณฐ์หน่วยสุขีพมีเปล่าก็ไม่รู้นะ ไอ้หน่วยพวกนี้น่าจะมีหน่วยรามเกียรติ์ด้วยนะ มีหน่วยแห้งเจียด้วยก็ดีเหมือนกันนะ ก็ยังจับมันไม่ได้ ไม่ได้มันเด็ยังไม่จับเขาไม่ได้ แล้วเขาออกมาแฉ มาเล่าเรื่องราวต่างๆว่า กระบวนการที่ทำกับเขาอ่ะ แม่งได้ประกันตัวหมดเลยอ่ะแต่เขาไม่ได้ประกันตัวและที่ข่าวที่ออกมาผมก็เคยพูดไปไอ้นี่ก็เฟกนิว ขอโทษเสี่ยแป้งด้วยเพราะผมก็ดูตามข่าวนั่นแหละ บอกว่ามันไปปล้นของกลางกับตำรวจ ของกลางยาเสพติด ปล้น ทั้งที่เขาเล่าให้ฟังหมดเลยว่าโยงใหญ่อัยการตัวเนี่ย เป็นการให้เขาไปแล้วไม่บอกว่ามันเป็นตำรวจ ให้ไปอะไรก็ไปฟังในคลิปแล้วกัน ดูแล้วก็ถึงบางอ้อเลยเป็นไงบิ๊กต่อว่าไงบิ๊กโจ๊กว่าไง ไอ้เรื่องนี้หายไปหมดเลยก็จะมาเก่ง ไอ้เรื่องกองแก๊งกองแก๊งเนี่ยนะ บิ๊กต่อเก่งเรื่องไปวัดบางคลานเนี่ยนะ ไปให้ ไอ้สวกิติศักดิ์จับมือ จูบปากกับเจ้าวาดวัดบางคลานไอ้นี่เก่งนะแล้วไงต่อ เฮ้ยไอ้เรื่องนี้มันไม่ได้ จริงๆแล้วก็เตรียมตัวไปวิสามัญไอ้เสียแป้งบอก เจอไปมึงโดนยิงตายนะเพราะว่าถ้ามึงมีชีวิตรอดเนี่ย จะซวยกันทั้งหมดซวยกันทั้งกระบวนการยุติธรรม ไอ้คลิปนี้นะ ผมจะบอกให้นะว่า สำหรับตัวผมเองนะ ผมนั่งดูสังเกตแล้ว คิดว่าไม่ใช่เสี่ยแป้ง ไม่ใช่เสี่ยแป้ง แล้ว ทำไม แต่ไอ้คำพูดน่ะเป็นสคริปต์ ของเสี่ยแป้ง สคริปต์เนี่ยเป็นของเสี่ยแป้งแต่คนที่มาพูดน่ะไม่ใช่เสี่ยแป้ง เพราะว่า โอ้แต่ก็เก่งนะถ้าไม่ใช่เสี่ยแป้งมันเอาคนหน้าเหมือนมาแล้ว มาทำคลิปได้มันก็เก่งนะ เก่งจริงเพราะว่ามันตะกุกตะกักนะ อย่างถ้าผมเป็นเสี่ยแป้งผมอยู่ในเหตุการณ์นะ ผมจะต้องเรียกชื่อไอ้พวกนี้ได้หมดเลยไอ้อัยการนู่นไอ้จานี่ ไอ้นู่นนี่คือมันฝังใจอ่ะเราต้องรู้ชื่อเล่นอ่ะไม่ได้ชื่อจริงอ่ะ ไอ้นี่มันยังไปชำเลืองดูสคริปต์เลย เฮ้ยมันไม่ใช่เสี่ยแป้งตัวจริงหรอมั้ง ไม่รู้นะอันนี้วิเคราะห์ ตามประสบการณ์ ตามปรากฏการณ์สายโจรที่เคยมีมา ไม่ใช่ แล้วตอนนี้ผมก็คิดว่าเสี่ยแป้งอยู่มาเลเซียแล้วคิดว่าอยู่นานละเผลอๆก็ออกจากมาเลเซียไปละ ไม่รู้ไปอยู่ไหนแต่ถ้าปลอดภัยที่สุดถ้ามีเส้นสายก็ควรจะไปอยู่กัมพูชา ถ้ามีเส้นสายนะ แต่ สุดท้ายคลิป พูดถึงคุณทักษิณชินวัตรด้วยโอ้โหเสี่ยแป้งนี่แม่งฉลาดว่ะแม่งเอาคุณทักษิณเป็นพวก เข้าใจป่ะ แม่งสุดยอดไม่ได้ธรรมดานะเว้ย ไอ้คนคนนี้น่ากลัวแต่ผมอยากจะบอกให้ว่าโอเคคดีเขาก็เป็นคดีไปนะ คดีก็เกิดขึ้นเขาจะไปฆ่าใครไปอะไรมันก็อยู่ในกระบวนการ ยุติธรรมแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะพวกเราตั้งสติดีๆนะ ตั้งสติดีๆนะอย่าไปฟังไอ้สื่อกระแสหลักกันให้มากนะ ไอ้พวกนี้แม่งก็แต่งนิยายแต่งเรื่องกันไป ฮะก็ดูเด็กที่ออกมาแม่งปลอมทั้งนั้นเลย เสี่ยแป้งแค่ หนีออกจากโรงพยาบาลนะ เสี่ยแป้งไม่ได้ไปยิงกระบาลใครนะไม่ได้ไปฆ่าผู้คุมนะไม่เหมือนไอ้กำนันนกนะไอ้กำนันนกนั่นไอ้กำนันนกก็ไม่ได้ไปยิงใครเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้กำนันนกมันสั่ง ไอ้เวรนั่นยิงหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะ แล้วก็เทียบกับไอ้เด็กช่างกล ไอ้ที่มันยิงกันแล้วก็ไปโดนครูเจี๊ยบเนี่ย ไอ้นั่นน่าจะจัดการแม่งมากกว่าน่าจะลากตัวแม่งมาเข้าคุกน่าจะระดมเงิน จะ10 ล้าน100 ล้านเพื่อจับมันมาให้ได้ทั้งกระบวนการมากกว่าที่จะไปตามล่าเสี่ยแป้งนาโน ไปตามล่าแล้วก็จับไม่ได้อะ แล้วทำไมต้องไปเป็นร้อยวะ300-400ถ้าตามล่าจริงๆก็ไปกัน 4-5 คนก็ได้เปล่าวะ อ่ะ เจอก็ยิงกันเอามาเป็นตำรวจจะไม่กลัวโจรอะไรนะปืนก็มีด้วยกัน แล้วโจรแม่งไม่มีเสื้อเกราะด้วยของเราแม่งมีเสื้อเกราะ อ่ะใส่หมดมึงอย่ายิงเข้าหน้าแล้วกัน มึงยิงตรงอื่นก็ไม่เป็นไรยิงแขนก็ไม่เป็นไรก็ไม่ตายยิงเข้านี้ มีเสื้อเกราะอ่ะ ใช่ป่ะ อ่ะ ผมก็วิเคราะห์อย่างนี้จะถูกหรือผิดก็ไม่รู้นะแต่บอกให้ว่า ตอนนี้ก็ดีแล้วนะได้สื่อกระแสหลักต่างๆนะมึงก็เรื่องแต่งนิยายได้แล้ว เลิกอันนี้มันบางทีก็ไม่ได้แต่งนิยายนี่ออกมาจากปากตำรวจนะ บอกว่ามีข่าวว่า จะมอบตัว ตำรวจพูดเองนะระดับนายพลไม่รู้ชื่ออะไรไม่ได้จำ โอเค ผมฟันธงว่าไม่ใช่เสี่ยแป้ง นาโนดแล้วก็ฟันธงว่า สิ่งที่เล่าเป็นของจริงแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปที่2คลิปที่3ต่อไปผมอยากให้เสี่ยแป้งแฉออกมาให้หมดเลยใครที่เกี่ยวข้อง ตัวไหนบ้าง แฉออกมาให้หมดเลย ลากคอแม่งออกมา ให้หมดเลย จะดีที่สุดเพราะตอนเนี้ย มันต้องจัดการไอ้พวกข้าราชการเร็วๆข้าราชการเหี้ยๆนักการเมืองเร็วๆนักการเมืองเหี้ยๆทั้งหลาย ต้องจัดการให้สิ้นซากแม้จะไม่หมดก็ ทีละนิดทีละนิดก็ยังดี นะโอเคนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุม ของผมครับ ก็ฝากถึงเสี่ยแป้งด้วยนะครับว่า ผมไม่มีอะไร นะผมให้กำลังใจ นะให้หนีได้ตลอดรอดฝั่งแล้วกันแล้วก็ออกมาแชร์ให้เต็มที่ นะ เขาเรียกว่าอยู่เป็นเว้ย ไม่ใช่เสี่ยแป้งแม่งมาซ่อนตัวอยู่พิษณุโลกกูแม่งโดนกระทืบคนแรกเลย <laughs> ไม่ได้โอเคมาซื้อหนังสือผมก่อนครับ คาถาตำราพลิกชีวิตครับ เล่มนี้เล่มละ290 บาท เข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้กับหมา จรจัดครับ ถ้าคุณน่ะไม่เคยเห็นสายตาหมาที่มันมอง มาแล้วก็ส่ง ความ รักเคารพนับถือมาให้เรานะ คุณจะไม่รู้หรอกว่าการให้อาหารหมาเนี่ย แม่งเจ๋งมากๆมันทำให้จิตใจเราอิ่มเอิบมากๆนะ ก็มา ซื้อหน่อยซื้อหลายๆเล่มครับปีใหม่ละไปแจกคน ที่เรารักทั้งหมดแล้วนะ คุณบู จากอเมริกาเพิ่งสั่งซื้อมา30 เล่มเดี๋ยวหนังสือผมจะเดินทาง ไปที่อเมริกาแล้วแน่สุดยอดเลย จริงๆขอบคุณครับติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเด่นวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ขึ้นหน้าจอเนี่ยแหละครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปครับเป็นสินค้า ที่ผมขายพวกเอาเงินมาช่วยดูแลช่องดูแลทีมงาน นะครับช่วยกันซื้อหน่อยโดยเฉพาะกระถางเนี่ย ผมจะต้องทำบูมให้ขายไปเมืองนอกให้ได้เลยมันเป็นกระถางแคนตัสมันเป็นงานศิลปะ นะครับ ผมมั่นใจว่าสินค้าตัวนี้ไปได้ แต่บางทีมาขายพิษณุโลกคนพิษณุโลก ยังไม่ถึง มองแล้วไม่มีคุณค่า นะมันต้อง ไปขายพวกฝรั่ง เขามองแล้วก็จะมีคุณค่า ใบละ190 บาทเองเราเข้าไปดูและสั่งซื้อ กันมาได้ครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่ ชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ